อ่ะไปเรื่องต่อไปครับสำหรับใครที่เป็นหนี้กยศ นะครับเป็นลูกหนี้กยศอยู่ท่านจะ ถูกฟ้องร้องคดีแล้วหรือยังไม่ได้ถูกฟ้องร้องคดีนะครับแต่ว่าเราอยากจะปรับโครงสร้างหนี้กับทางกยศนะครับเดี๋ยวเขาจะมีการลงพื้นที่ไปทั้งหมดสิบหกจังหวัดด้วยกันนะฮะในเดือนมิถุนายนนะครับ นายชัยณรงค์กัญชปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะครับก็เปิดเผยว่าทางกองทุนได้ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมเตรียมลงพื้นที่เพื่อทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับผู้กู้ยืมทั้งหมดสิบหกจังหวัดภายในงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมนะครับใครที่ใกล้ที่ไหนนะครับท่านก็สามารถที่จะไปได้ที่นั่นนะครับหรือใครทำงานอยู่กรุงเทพให้แจ้งที่กรุงเทพใครอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวลองดูนะครับแต่ยังไม่มีภาคใต้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ในส่วนของภาคกลางนะครับโดยผู้กู้ยืมที่มีสิทธิ์เข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้แก่กลุ่มที่ก่อนฟ้องร้องคดีนะกลุ่มที่ถูกบอกเลิกสัญญาแล้วแต่ยังไม่ฟ้องคดีกลุ่มที่ฟ้องคดีแล้วแต่ศาลยังไม่มีคำพิพากษากลุ่มที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่ยังไม่บังคับคดีและก็ได้บังคับคดีแล้วรวมถึงกลุ่มอื่นๆด้วยนะฮะจริงๆก็ครอบคลุมทั้งหมดแหละครับ ใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะมีปัญหาการผ่อนจ่ายเนี่ยนะครับท่านสามารถไปปรับโครงสร้างหนี้ได้สำหรับเงื่อนไขในสัญญาการปรับโครงสร้างหนี้นะครับกำหนดให้ผู้กู้ยืมผ่อนชำระ เป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกัน นะเขามีการขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระให้กับท่านถึงสิบห้าปีให้ผ่อนชำระทุกวันที่ห้าของเดือนนะครับแล้วก็ในการชำระงวดสุดท้ายผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกินหกสิบห้าปีนะครับ เมื่อชำระหนี้งวดสุดท้ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทางกองทุนเนี่ยจะให้ส่วนลดเบี้ยปรับเดิมที่ตั้งพักเอาไว้เนี่ยนะครับคือก็ยกให้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คนที่ค้ำประกันนะครับก็จะหลุดพ้นทันทีเมื่อท่านทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ใครที่เป็นผู้ค้ำประกันให้กับคนที่กู้ยืมเพื่อการศึกษาอยู่นะฮะหรือกยศเนี่ยท่านก็ลองไปถามถามดูว่าเอ๊ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างหนี้เป็นยังไงบ้างนะครับท่านจะได้หลุดสักทีถ้าเขาไปปรับโครงสร้างหนี้นะครับทีนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบหกจังหวัดเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู แต่ละจังหวัดเนี่ยท่านก็ไปดูนะครับว่าจริงๆผมจะไล่ให้หมดอ่ะไล่ให้นิดนึงก็ได้ครับเอ่อถ้าที่จังหวัดพะเยาเนี่ยเขาจะไปโรงแรมพะเยาเกตเวย์นะครับราชบุรีไปที่โรงแรมณเวลานะครับที่น่านเนี่ยจะไปโรงแรมน้ำทองน่านนะครับท่านสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของกยศนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือเข้าไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับเพราะว่าใน info เนี่ยเขาจะไม่ได้บอกว่าว่าสถานที่ไปที่ไหนนะครับแต่ใครที่อยู่ใกล้จังหวัดไหนนะครับให้ไปที่นั่นนะครับเพราะว่ามีหลายจังหวัดน่าจะครอบคลุมอยู่นะครับ ส่วนภาคใต้เนี่ยผมอ่านแล้วยังไม่มีนะครับเออแปลกยังไม่มีภาคใต้นะครับแต่ก็มีส่วนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ อ่ะใครสนใจนะครับก็สามารถ เตรียมพร้อมไปได้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนถามมาเยอะนะครับว่า ต่างจังหวัดนะครับจะเปิดให้ปรับโครงสร้างหนี้เมื่อไหร่นะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ